สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้ซื้อที่ไหนหรอ เดี๋ยวเราไปซื้อมั่ง
อ๋อ อันเนี้ยเราซื้อมาตอนเราไปเที่ยวต่างจังหวัด เป็นของเกษตรกรสปกทำเองเลยนะ
โห อย่างนี้ก็อยู่ไกลอะดิ เราคงไม่ได้กินแล้วอ่ะ
ใครบอกนี่ไม่รู้เหรอสปกเขาเปิดขายออนไลน์แล้วนะ นี่เลยแค่คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท แอโร่ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช โคออปช็อป แล้วก็กดเข้าไปเลือกสินค้าได้เลย ช็อปเลยไหม
จ่ายเงินแล้ว
ผ่านไปเร็วเหลือเกินนะคะ เวลาของเราเพราะว่าเวลาที่เราชมอะไรที่เราชื่นชอบเวลามักจะผ่านไปเร็วเสมอค่ะ ในช่วงนี้ยังคงมีเรื่องราวน่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ติดตาม ถ้าใครที่รักการเกษตรไปชมกันเลยค่ะ
ปาล์มน้ำมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญชนิดหนึ่ง สามารถนำไปใช้เพื่อการบริโภคและทางด้านพลังงาน ซึ่งมีแนวโน้มการเพิ่มพื้นที่ปลูกมากขึ้น ตามกระแสความต้องการพลังงานทดแทน แต่เกษตรกรส่วนใหญ่ยังประสบปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านการผลิตและการจัดการสวนไม่เต็มประสิทธิภาพ
ที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาในเรื่องของการยกระดับทั้งคุณภาพทั้งมาตรฐานในเรื่องของประสิทธิภาพการผลิตต้นทุนนะครับรวมทั้งการทำให้ได้คุณภาพความปลอดภัย และก็เกณฑ์กำหนดต่างๆ ตามที่ตลาดโลกต้องการนะครับ ทางกระทรวงเกษตรก็เลยให้ทางมกชเนี่ยจัดทำมาตรฐานขึ้นมาเพื่อยกระดับกระบวนการผลิตนะครับ โดยมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตปาล์มน้ำมันระดับเกษตรกรเนี่ยเราจะ ออกมาตรฐานไว้เป็นสองระดับนะครับ ระดับแรกเราเรียกว่ามาตรฐาน จี เอ พี ปาล์มน้ำมันนะครับ ซึ่งก็จะมุ่งเน้นในการผลิตปาล์มน้ำมันให้ได้คุณภาพมาตรฐาน ส่วนอีกฉบับหนึ่งจะเป็นมาตรฐานเราเรียกว่ามาตรฐานการผลิตปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มอย่างยั่งยืน ซึ่งจะตอบโจทย์ความต้องการของตลาดโลกที่ต้องการปาล์มน้ำมันที่ผลิตโดยกระบวนการที่ยั่งยืน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ซึ่งตรงนี้ก็ได้นำมาตรฐานสองฉบับนี้ไปส่งเสริมแนะนำให้เกษตรกรปฏิบัติครับ
จังหวัดพังงาถือเป็นแหล่งปลูกปาล์มน้ำมันที่สำคัญแห่งหนึ่ง โดยพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นจำนวนมาก เนื่องจากสภาพภูมิอากาศมีความเหมาะสมในการปลูกปาล์มน้ำมัน และเกษตรกรมีการรวมกลุ่มเพื่อขยายผลผลิต มกอช ได้จัดทำโครงการยกระดับเกษตรกรต้นแบบตามมาตรฐานการผลิตปาล์มน้ำมัน และน้ำมันปาล์มอย่างยั่งยืน โดยมีกลุ่มเป้าหมาย คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปาล์มน้ำมันตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเพื่อให้เกษตรกรได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี และเตรียมความพร้อมสู่การดำเนินการตามมาตรฐานปาล์มน้ำมันยั่งยืน
วันนี้โครงการของเราก็ได้พัฒนาการทำปาล์มโดยมีการผ่านระบบ จี เอ พี เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราได้พัฒนาสู่นะคะ ปีนี้ก็คือทางมกช.
มาส่งเสริมให้เราได้รับการยื่นขอรับรองนะคะ เพื่อทำระบบ อาร์ เอส พี โอ ปั๊มน้ำมันเป็นเจ้าแรกของอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะ สาเหตุที่ทำให้การพัฒนาปาล์มยั่งยืนของกลุ่มประสบความสำเร็จนะคะ นอกจากจะมีบุคลากรเกษตรกรนะคะ ช่วยกันขับเคลื่อน ก็จะมีทีมงานภายใต้กรรมการนะคะ กรรมการเราก็จะแบ่งเป็นกรรมการด้านการจัดการภายในสวนตั้งแต่เริ่มแรกของการเริ่มการปลูกปาล์มน้ำมันนะคะ ตลอดจนกรรมการที่ดูแลด้านการจัดการสวนเพื่อให้คำแนะนำนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีกรรมการที่ทำหน้าที่สำหรับด้านการคัดปาล์มคุณภาพภายใต้มาตรฐานมกช ฉะนั้นความสำเร็จเหล่านี้ เรามา ร่วมมือกันภายใต้บุคลากรต่างๆ ทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็งนะคะ ประสบความสำเร็จและได้รับการตอบรับที่ดีมากจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ซื้อปาล์มน้ำมันจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปาล์มน้ำมันตะกั่วป่าค่ะ เรามาดู คุณภาพของปาล์มที่เราจะสังเกตถึงการที่จะได้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวนะคะ หลังจากเริ่มแรกเราก็จะมาดูก่อนว่า มีผลร่วงใต้โคนปาล์มนะคะ อย่างน้อยต้องมากกว่า สิบ เมตรขึ้นไปนะคะ จะถือว่านี่ค่ะ ผลนี้ มากกว่า สิบ เมตรขึ้นไป นี่ถือว่าเราเป็นปาล์มที่ได้มาตรฐานที่เราสามารถทำการตัด ปาล์มได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้องๆนะคะ ทีมงานที่ตัดปาล์มคุณภาพกัน ว่าเขาจะเริ่มการตัดปาล์ม ด้านบนเนี่ยค่ะ ที่ได้ความสมบูรณ์ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ น้องเดี๋ยวเริ่มดูเลย วิธีในการดูปาล์มนะคะ จากที่เรารวบรวมจากเกษตรกร ปาล์มที่เข้าเกณฑ์มาตรฐานมกช หรือการทำปาล์มน้ำมันยั่งยืนนะคะ ก็คือ โดยทั่วไปจะมีความสมบูรณ์ของทลายปาล์มนะคะเนี่ยค่ะ จะมีน้ำหนักตั้งแต่ สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป เมล็ดจะอูมเป่งนะคะ มีความสุขสมบูรณ์เกือบ ทั้งทลายนะคะ ทั้งด้านหน้า ด้านหลังด้านข้าง ขั้วก็ต้องไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ปริมาณระหว่างทลายและขั้วต้องสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็สอดคล้อง นี่เป็นปาล์มลักษณะที่มีความสมบูรณ์นะคะ ส่วนเรามาดูปาล์มที่ ไม่สอดคล้องมาตรฐานมกช และยังไม่ผ่านเกณฑ์ความสมบูรณ์นะคะ เช่นทลายนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าความสุกนะคะ หรือเมล็ด ความเป่งของเมล็ดจะลีบนะคะ ความสุก ก็ยังไม่ทั่วทั้งทลายนะคะ เราจะเห็นความมันของน้ำมันนี้ยังไม่เต็มที่นะคะ ฉะนั้นจุดตรงนี้ที่เรารวบรวมปาล์มคุณภาพ หลังจากได้รับซื้อมา เราจะมาคัดเกณฑ์โดยการให้เจ้าหน้าที่คัดเกรดออกเป็นสองส่วน ปาล์มดีและคุณภาพดีเลิศเราจะส่งสู่ โรงงานอุตสาหกรรมต่อไปค่ะ
เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ฉบับที่หนึ่งคือ จี เอ พี ปาล์มน้ำมัน หรือว่าถ้ามีความพร้อมจะเข้าสู่ฉบับที่สองคือปาล์มน้ำมันยั่งยืนนะครับ ก็จะเกิดผลเกิดประโยชน์ในการที่จะ ยกระดับทั้งคุณภาพทั้งมาตรฐานนะครับทั้งได้ตามข้อกำหนดที่ลูกค้าต้องการนะครับรวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดต้นทุนการผลิตนะครับจะทำให้มีความสามารถที่จะแข่งขันได้ในตลาดโลกสำหรับปาล์มน้ำมันครับ
คนไทยหัวใจเกษตร รายการที่รวบรวมไว้นะคะ เรื่องขององค์ความรู้นะคะคำแนะนำจากหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งเกษตรกรที่จะเป็นแรงบันดาลใจ เป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมในการทำการเกษตร ติดตามชมกันได้ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ห้านาฬิกาทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ปุ๊กพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับก็อยากจะฝากนะครับ ทุกภาคส่วนนะฮะทั้งท่านที่อยู่ภูมิภาคนะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ในกระบวนการสหกรณ์กระบวนการกลุ่มเกษตรกรนะครับวันนี้ ในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งกับเกษตรกรเนี่ยกระบวนการกลุ่มสำคัญที่สุดคือสหกรณ์ วันนี้สหกรณ์ไทยเนี่ยก่อตั้งมาหลายสิบปีแล้วนะครับการที่สหกรณ์จะเข้มแข็งไม่เข้มแข็งผมเรียนท่านแต่ต้นแล้วว่าไม่ได้อยู่ที่เจ้าหน้าที่เท่านั้น นะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยสมาชิกสำคัญสุดครับต้องให้ความสำคัญต้องมีส่วนร่วม นะครับผมเชื่อมั่นว่าทุกสหกรณ์ก็ประสงค์ที่จะบริหารจัดการให้สหกรณ์มีประสิทธิภาพมีผลกำไรนะครับ